เมียฝรั่งงง ประกาศสิทธิ์ในบ้านคืออะไร ทำไมต้องประกาศ มีผลดีอย่างไร สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์มิตรรักที่เคารพทุกๆท่านนะคะมื้อนี้ยายรินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องมาอีกแล้วพี่น้องจ้าค่ะมื้อนี้ยายรินก็มีเรื่องราวมีข้อมูลสาระดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่านั่นล่ะค่ะอดสาฟังเสียงคนขี้ร้ายซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีเด้อพี่น้องเด้อคลิปของยายรินก็มีทั้งชีวิตรันทด <laughs> แล้วก็สาระมาฝากพี่ฝากเพื่อนครูบาอาจารย์น้องๆ พี่ๆ หลายๆ ท่านที่รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายรินมีเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันซึ่งมีเมียฝรั่ง FC หลายๆ ท่านเพิ่นถามเข้ามาเนาะค่ะเนาะเมียฝรั่งงงประกาศสิทธิ์ในบ้านคืออีหยังมันคืออีหยังหลายๆ คนบ่รู้นะคะยายรินก็สิเว้าให้ฟังซึ่งข้อมูลนี้ยายรินเคยแนะนำ FC ท่านหนึ่งไปแล้วตอนยายรินเฮ็ดช่องใหม่ๆนะคะ เรื่องการลงทะเบียนเป็นเจ้าบ้านร่วมกันนี่ พี่น้องคะในกรณีที่เจ้าแต่งงานกับฝรั่งนี่พี่น้อง เอายกประเด็นง่ายๆนะคะจังยายรินแต่งงานกับสามีแม่นบ่ยายรินมาซื้อบ้านร่วมกับสามีนี่เฮารู้เห็นนำกันหมดในเอกสารการซื้อบ้านมันสิมีชื่อเฮาควบสองชื่อนำกันก็บ่มีปัญหานะคะ ในกรณีนี้เวลาฟ้องร้องหย่าร้างเลิกกันก็แบ่งปันกันไปตามสิทธิ์นั้นๆ แต่กรณีที่หลายๆ คนแต่งงานกับฝรั่งมา โดยที่ฝรั่งนั้นมีบ้านมาก่อนที่จะแต่งงานกับเรา มีทรัพย์สินใน land นั้นก่อนที่จะมีเรานี่พอแต่งเฮาเข้ามาแล้วเฮาก็เป็นเมียถูกต้องตามกฎหมายก็จริงอยู่ในกรณีหย่าถ้าเขาแบ่งให้เราก็ได้ 50%ตามเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายนั้นๆ แต่ว่าฝรั่งส่วนใหญ่แล้ว เวลามันบ่ฮักเฮาแล้วสิหย่าสิร้างขึ้นมามันบ่อยากให้เฮาสิทธิ์ของเรา เราอยากได้เราก็ต้องฟ้องนะคะบ่ฟ้องเจ้าก็บ่ได้ค่ะ เป็นหยังในกรณีนี้ต้องเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าถ้าฝรั่งเขาจะโอนบ้านหรือขายบ้าน เขาสามารถทำได้โดยชอบธรรมนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีการประกาศสิทธิ์เป็นเจ้าบ้านร่วมกับสามีของคุณนั้น มันสิเป็นการดีสำหรับเรานะคะ ดีอย่างไรทำไมต้องประกาศมาฟังกันยาวๆค่ะ เว็บไซต์ที่สาวๆที่สิต้องเข้าหานะคะสำหรับในประเทศอังกฤษเองก็คือ gov.uk นะคะของ government ของ UK นะคะ Home Right Register ค่ะพี่น้องค่ะหรือ Notice of Home Right Registration นะคะค่ะตัวนี้สิเป็นผลดีกับเฮานะคะค่ะประกาศสิทธิ์ในบ้านการลงทะเบียนนะคะ ใช้แบบฟอร์มนี้เพื่อสมัครลงทะเบียนหนังสือแจ้ง เพื่อปกป้องสิทธิของคุณในการครอบครองบ้านของคู่สมรส หรือ คู่สมรสนะคะ 5. ดาวน์โหลดและกรอกใบสมัครลงทะเบียนแจ้งสิทธิบ้านส่งไปที่ศูนย์พลเมือง HM Land Registry นะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียม คุณจะได้รับจดหมายจาก HM Land Registry แจ้งให้คุณทราบเมื่อพวกเขาได้จดทะเบียนสิทธิ์ของคุณแล้ว ฮะเป็นหยังเฮาคือจังประกาศสิทธิ์ เอาในกรณีนี้เอายายลินสิเว้าให้ฟังค่ะสิได้บ่ต้องงงนะคะค่ะเป็นความรู้แบ่งปันเป็นวิทยาทานกันไปเนาะค่ะเนาะในกรณีนี้ถ้าสามีของเราไม่ได้เอาชื่อเราเข้าในบ้านใน land ของเขาแล้วเราไม่มีส่วนในตรงนั้น ถึงแม้เราจะจดทะเบียนสมรสก็จริงนะคะพี่น้องคะแต่การประกาศสิทธิ์การยื่นแบบฟอร์มต่างๆเข้าไปเนี่ยเพื่อแจ้งให้ทั้งสามีเฮาได้รู้หรือหลวงได้รู้ว่าเฮาเป็นเจ้าบ้านร่วมเขา ในกรณีนี้สามีไม่สามารถยกบ้านหลังนี้ให้บุคคลใด หรือขายบ้านหลังนี้ โดยปราศจากความคิดเห็นของเรา โดยปราศจากข้อตกลงของเรานะคะ เป็นผลดีจังใดก็เป็นผลดีกับโตเจ้านั่นล่ะ ถ้าเจ้าบ่มีในจุดนี้ ในกรณีที่ถืกฝรั่งเลวผัวเลวๆผัวสารเลวพี่น้องคะผัวสารเลวนี่จังหลาย ๆ คลิปที่ยายลินเว้ามาน่ะ เขาสามารถขายบ้าน เพราะเขามีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะคะ เขาสามารถขายบ้านโดยที่ไม่ต้องถามคุณเขาจะไปขายไสเจ้าก็บ่รู้เขาสิยกให้ลูกเขาหรืออีหยังก็แล้วแต่เขาสิยกให้เมียเก่าเขาก็แล้วแต่เจ้าสิบ่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้นว่าเจ้าสิจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เจ้ามีสิทธิ์ได้50%ก็จริง แต่ว่าเอาเจ้ากล้าฟ้องเอาบ่คันเขาว่าให้เจ้า20,000เจ้าก็สิเอา20,000ทั้งๆที่สิทธิ์ของเจ้าเป็นเงิน6-7 หมื่นจังสี่พี่น้อง นี่คือการปกป้องสิทธิผลประโยชน์ของตัวคุณเองนะคะ มันบ่ได้มีค่าใช้จ่ายอีหยังนะคะ ตรงจุดนี้ยายลินบ่ได้มาเว้าให้พี่ให้น้องไปแตกไปหักกับลูกกับผัวเจ้าเด้อยายลินอันมาเว้าสาระดีๆ ให้เจ้าฟังซื่อๆถึงผลดีผลประโยชน์ของโตเจ้าเองในการใช้ชีวิตอยู่กับสามีฝรั่งนะคะ ถ้าเจ้าถามสามีฝรั่งเจ้าคุยกันดีๆ ถ้าสามีฝรั่งเจ้าเขาซื่อสัตย์ต่อเจ้าน่ะ เขาสิรู้เลยว่า โอ้อีนี่มันรู้กฎหมายเว้ย มันรู้อันนั้นอันนี้ เขาก็สิเอาเจ้าเข้าในใบบ้านของเขาโดย โดยความสะดวกใจนะคะ หากจะล้มหายตายจากขึ้นมาลูกเต้าเขาก็บ่สามารถมาคุกคามเจ้าได้นะคะ พี่น้องคะ นี่คือผลประโยชน์ที่ดีของโตเจ้าเองเด้อค่ะ มันแตกต่างกับที่ยายลินซื้อบ้านกับผัวนะคะ ซื้อบ้านร่วมกันนี่ เฮาฮู้เฮาเห็นนี่ ทุกบาทเฮามีร่วมกันเบิด แต่ในกรณีที่เจ้ามาใช้ชีวิตอยู่นำเขา หาเงินซอยเขา ใช้หนี้ซอยงวดบ้านซอยเขามับๆนี่ เจ้าต้องมีสิทธิ์ที่ 100% ในบ้านหลังนั้นกับเขานะคะ บ่ว่าเขาสิเอาบ้านไปขายทอดตลาด หรือบ่ทอดตลาดก็แล้วแต่ละ หรือสิยกให้ลูกของเขา จะต้องมีความเห็นด้วยอย่างชอบธรรมจากเจ้าเท่านั้น สามีของเจ้าจั่งสิเฮ็ดได้นะคะ ดังนั้นแล้วการที่เจ้าสิประกาศสิทธิ์ในบ้าน เป็นหยังทุกคนสิต้องประกาศ ก็ข้อดีสำหรับเจ้าเองทั้งนั้นล่ะค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เวลาเจ้าเว้ากับสามีของเจ้านั่น เขาเห็นดีด้วยบ่ คันเขาบ่เห็นดีด้วย เจ้าก็เตรียมโตไว้โลด พี่น้องคะ เตรียมตัวฟ้อง บางคนหัวอ่อน บ่กล้าสู้เด้พี่น้อง บ่กล้ายึกกล้ายัก ย้านไปบ่เป็น ทนให้เขากดขี่ข่มเหง เขาไล่หนีคือหมูคือหมา เขาให้หย่ากะหย่า บ่ให้หยังกะบ่เอา ว่าแต่ได้หย่า แบบนี้ก็เกิดขึ้นหลายนะคะ แต่สาวๆหลายท่านก็อยากรักษาสิทธิ์ของตัวเองเนาะค่ะเนาะ อยู่ทำมาหากินซอยฝรั่งซอยผัวอันเป็นที่รักนี่ มาหลายสิบปี อันใดที่มันเป็นสิทธิ์ มันถูกมันต้องก็เฮ็ด อันนี้บ่ได้มาสอนให้หมู่เจ้าไปแข็งข้อกับผัวเด้อ ยายลินบ่เคยสอนนะคะ ยายลินเอาประสบการณ์ออกมาแบ่งปัน แล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆ สาระดีๆ ที่หลายๆท่านยังไม่รู้ ท่านใดที่รู้แล้วก็ขอให้เรามาแบ่งปันสิ่งดีๆร่วมกัน แต่ท่านใดที่ยังไม่รู้เราก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนเจ้าสิมีความคิดตัดสินใจแบบใดก็เรื่องของเจ้าเด้อ ยายลินก็เอาอันแนวดีๆมาเว้าสู่ฟัง ซึ่งผลดี ถ้าผู้ใดฟังคลิปยายลินหลายๆคลิปที่ผ่านมาที่เมียฝรั่งถืกผัวฝรั่งเลว 16 ปีแต่งงานไล่ออกจากบ้านนั่น ลาวก็ถามยายลินนี่แหละ ยายลินก็เลยบอกว่าให้เจ้าไปลงทะเบียนเขาเป็นเจ้าบ้านร่วมเขาทันทีเลย ลาวก็เฮ็ดเด้พี่น้อง ผัวลาวก็เลยบ่สามารถยกบ้านให้ลูกได้ หรือว่าบ่สามารถขายบ้านหนีลาวได้ เพราะว่าชื่อลาวเทอเลออยู่ในบ้านเดียวกับเพิ่น ถ้าผัวลาวสิขายหรือสิยกให้ลูกของเขาน่ะ จะต้องได้รับความยินยอมจากเมียเท่านั้น เห็นบ่ ผลดีมันดีบ่บาดทีนี้ บัดยามเกิดฟ้องร้องหย่าร้างกันขึ้นมา เฮาก็ได้เต็มที่เต็มหน่วยพี่น้องค่ะ ค่ะ ที่นี่กฎหมาย เขาค่อนข้างจะเข้มแข็งนะคะ แต่ว่าเฮาก็ต้องรู้ในจุดนี้นะคะ ว่าอันใดที่เป็นสิทธิ์ของเรา เราก็เทคสิทธิ์นั้นนะคะ บ่แม่นว่าอยู่ปิดหูปิดตา อย่าเป็นกบในกะลานะคะ คลานออกมาจากกะลาบ้าง คลานออกมาจากกะลา มองเห็นแสงสว่าง รับรู้รับเห็นอันนั้นอันนี้ สำหรับผู้ที่ปิดตัวเอง ขังตัวเองอยู่แต่ในกะลา ไม่ยอมรับรู้สิทธิใดๆน่ะ เจ้าก็สูญเสียผลประโยชน์ของเจ้า ฟังหูไว้หู ฟังบ้าง สิ่งดีๆ ที่เรานำมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนี่ ที่เพิ่นเว้ากันนี่ บ่ได้มาเว้าให้ผู้ใดไปเลิกไปลาหย่าร้างกับผัวเด้อ หมู่เจ้าอยู่นำกัน ฮักกันแพงกัน ผัวเจ้าดูแลเจ้าดี ยายรินนี่ดีใจ ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ อย่าได้พบได้พ้อผู้ถืกบ่ดีนั่นเถาะ มันเจ็บมันปวด เสียเปรียบฝรั่งนี่ อุ้ย มันของขึ้นแท้เด้อพี่น้องเด้อ เงินทุกบาททุกสตางค์เฮาหามานี่ เฮาก็อยากได้อยากดี ตั้งแต่ฝรั่งมันก็ยังขี้ถี่ของมันนั่นเด้ เฮาเป็นหยังสิบ่รักษาสิทธิ์ของเฮา ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ยายรินก็มีมาฝากมาต้อน เมียฝรั่งบ่ต้องงงอีกต่อไป ประกาศสิทธิ์ในบ้านคืออีหยัง ทำไมต้องประกาศ มีผลดีอย่างไร ยายรินก็ได้แจกแจงให้ฟังไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ให้พี่ๆเพื่อนๆ บ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะ ขอบบุญขอบคุณทุกๆการทักทาย ทุกความคิดเห็น ทุกเม้น ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกติดตามเด้อค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ